สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach ครับ พบกับผม โอม โอมศิริ วีระกุล และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์
นะดีใจประหนึ่งทำสกอร์ได้
<laughs> เออ
เจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ The Money Case by The Money Coach นะครับมาสนุกกันอีกแล้วนะครับสนุกแน่นอนนะครับ
ครับ
ดูเรื่องราววันนี้เหลือบตาไปมองแล้วปิ๊ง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 
แดนบวกแดนบวกครับ
โอ้โหวันนี้พาราไม่ต้องครับผมนะวันนี้พาราเซตามอลไม่ต้องนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวดี
<chuckles> ไม่ต้อง ครับ
นะแต่เพียงแต่ว่ามีความกังวลอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
จริงๆเราก็คาดหวังนะครับว่าผู้ฟัง
ครับ
The Money Case เนี่ยนะพอคนฟังขยับขยายกันไปเรื่อยๆ
อืม
รู้เรื่องการเงินกันมากขึ้นเรื่อยๆนะสุดท้ายก็จะมีแบบอย่างนี้
ครับ เออ
พี่หนุ่มครับมีเงินอยู่12ล้านไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนครับผมเน่
โอ๊ย แทบจะส่งเบอร์บัญชีไปเลยครับ
<laughs> โอนมาสิครับผม
<chuckles> เออ โอนมา โอนมาครับผม อา
นะก็เป็นเรื่องราวการเงินที่แหมอยากให้เห็นมีเยอะๆเป็นเชิงบวกนะครับวันนี้โอ้โหไม่ต้องบวกแล้วคูณหารครับโอม
เออ ครับ ครับ
บวกแน่นอนฮะ
บวก บวกเนี่ยแน่นอนครับผม
ครับผม เรื่องราวโอ้โหแล้วพี่ชอบเมื่อกี้อ่านแวบๆ
เออ เออ
เพราะเป็นเรื่องของข้าราชการ
เออ
ที่คนเขาชอบพูดกันบอกว่าไม่พอใช้ไม่พอใช้
นี่ เดี๋ยว
บ้าหรือเปล่า
ต้องมาฟัง ต้องมาฟังอา
ดูเคสนี้นะครับ จัดไปครับพี่โอมครับ
ครับผม เรียนปรึกษาโคอ้อ
เดี๋ยว
ผมพูด
ไม่เอามี
<chuckles>
ไม่เปิดด้วยมหาฤกษ์ด้วยเลยล่ะ
อ๋อ โอเค โอเค ก็เรียนปรึกษาโค้ชพี่หนุ่มและทีมงานนะครับ
สวัสดีครับผม
ผมอายุ 34 ปี
สวัสดีครับน้อง
เฮ้ย <laughs> ทำงานรับราชการที่ต่างจังหวัดมาประมาณ 11 ปีแล้ว
โอ้
เงินเดือนตอนนี้ประมาณ 34,000 บาท
ใช้ได้เลยครับผม
ลงทุนในหุ้นสหกรณ์ของหน่วยงานเดือนละ 15,000 บาท
ขออีกทีครับผม
15,000 บาท
เกือบครึ่งหนึ่งของเงินเดือน
เกือบครึ่งเกือบครึ่งหนึ่งของเงินเดือนนะฮะ
34,000ตัดไป 15,000
ใช่ครับ
ไอ้ยะ
โอ้โฮ แบบ <tsk> ใจนี่ได้มากนะครับ
โอ้โหเกือบ 50% นี่ออม 50% เลยเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ บรรจุครั้งแรกเนี่ยรับราชการเนาะ ตอนนั้นเนี่ยเงินเดือนประมาณ 10,000
ครับ
แล้วก็กลั้นใจออมไป 3,000
10,000ยังออม 3,000
ก็ 30% เลย
โอ้โห
ใจเหี้ยมมากนะครับ
ครับอำมหิตจริงๆ
ปัจจุบันมีหุ้นอยู่ประมาณ 1,000,000 กับอีก 900,000บาทนะครับ
เฮ้ยเยอะมากนะเนี่ยนะครับ
1,000,000 กับอีก 900,000บาทนะครับ
อายุ 34มีหุ้นอยู่แล้วเนี่ยนะ 1.9 ล้านนะ
ครับ ใช่ครับ
ไอ้ยะ
ตลอดระยะเวลาการออม 11 ปีนะครับ ก็คือมีการซื้อหุ้นสหกรณ์เพิ่มเติมบ้างนะครับ
เยี่ยมครับผม
เพราะว่าเนื่องจากมีโอกาสเดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยจำนวน 2 ครั้ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้รับเงินเดือนจากองค์กรที่ไปทำงานด้วย
อ๋อก็มีเงินเก็บกลับมาก็อัดเข้าไปอีก
แล้วก็ ใช่ อัดเข้าไปอีก อะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนรายได้ที่เหลือเนี่ย ก็มีการนำมาซื้อบ้านครับ ดูแลพ่อแม่และพี่สาวด้วย อุ๊ย ตรงกันข้ามกับเคส 2 เคสก่อน <laughs> ตรงกันข้ามกับเคสก่อนหน้านี้เนาะ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขายังมี
โอ้
in detail ด้วยครับว่า สหกรณ์ที่ผมเป็นสมาชิกเนี่ยครับ มีอัตราผล ปันผลนะเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปี อยู่ที่ 7.8%
ขอชื่อสหกรณ์หน่อยครับ
<laughs> เออ
เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
7.8% นี่เยอะนะ
เยอะครับแล้วก็เขาก็บอกเขาเพิ่งมาใช้ทฤษฎีดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยครับ2ปีที่ผ่านมาก็คือทบเงินปันผลออกไปคือปันผลออกมาปุ๊บไม่ใช้ใส่เข้าไป
ครับผม แต่ก่อนอาจจะเอาไปกินไปใช้เดี๋ยวนี้เอาปันผลทบซ้ำเข้าไปอีก่
ใช่ ใช อื้อฮือ
เหี้ยมเกรียมกว่าเดิม
เหี้ยมเหี้ยมยกกำลังสองจริงๆแล้วก็ผมเนี่ยมีเงินสำรองฉุกเฉินอยู่ครับมีอยู่ประมาณ100,000กับอีก80,000
ครับผม
บาท ก็คงเก็บไว้ประมาณเนี่ย6เดือน
ก็ถ้าเกิดว่าเขาเงินเดือน 34,000 นะ
ครับ
เขาออมไป 15,000 นะ
อืม
ก็เหลือกินใช้ประมาณหมื่นกว่าๆนี่เงินสำรองนี่เกือบ10
อืม
เดือนนะครับ
เออเกือบ 10เดือนเกือบ10เดือน 10เดือนใช่ครับโอ้โฮแล้วก็มีสลากธกสอีกนะครับ100,000
ไอ้ยะ
บาท
ครับ
อยู่ในกบขอีก260,000 บาท และที่สำคัญไฮไลต์ครับพี่
ครับ
ปัจจุบันไม่มีหนี้ครับ
โอ้โหครับผมตรงนี้อยากให้ใส่ดอกจันนะครับ
เออ
แต่ถ้าอยากจะให้เคารพบูชาให้ใส่ดอกบัวนะครับผม
<laughs>
ไม่มีหนี้
ไม่มีหนี้
บ้าไปแล้ว
เออ
เฮ้ย
นะครับ คำถามคือพี่หนุ่มคงคิดถามว่าแล้วจะเขียนมาถามอะไรเออใช่ไหมครับมีครับพี่
ครับผม
ส่วนการลงทุนด้านอื่นๆเนี่ยยังศึกษาไม่เพียงพอเนอะเคยเห็นเพื่อนๆหลายคนลงทุนในหุ้นดูหวือหวาดีครับแต่ผมอาจจะเป็นแนวหัวโบราณเนาะ
ครับ ครับ
ที่พอเห็นตัวแดงในพอร์ตหุ้นแล้วจะรู้สึกแบบใจคอไม่ค่อยดี <chuckles> เลยยังไม่กล้าลงทุน
ครับผม
คำถามสำคัญมีอยู่2ข้อครับพี่
ครับผม
1ผมควรกระจายความเสี่ยงในการลงทุนเนี่ยไปทางอื่นๆอีกหรือไม่ครับ เนื่องจากเวลาทราบข่าวสหกรณ์อื่นๆมีปัญหาเรื่องการทุจริตต่างๆใช่เขาก็กลัวว่าวันหนึ่งสหกรณ์ที่ผมลงทุนน่ะ
ช่วงที่ผ่านมานะ จะโดนด้วย
จะโดนบ้าง
โอเคครับผม
2การปรับทัศนคติในการลงทุน ควรเริ่มจากอะไรดีครับยอมรับว่าเป็นคนหัวโบราณเนาะแล้วก็ชอบอยู่ใน comfort zone ในการลงทุน ไม่ค่อยกล้ารับความเสี่ยงครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับความรู้ที่ดีทั้งจากในหนังสือและพอดแคสต์ที่ช่วยสร้างแนวคิดดีๆต่อการออมและการลงทุนให้กับคนไทยครับ
ครับผม
แน่
โอ้โห นี่เขาเป็นใครเขาเนี่ย
นั่นสิครับ
เยี่ยมจริงๆนะดูอันนี้ก่อนเลยอัตราการออมของเขาเนี่ย
เยี่ยมมาก ครับ
ซึ่งตอนนี้มีออมประจำอยู่ในหุ้นสหกรณ์
ใช่
ของสหกรณ์ออมทรัพย์ที่เขาสังกัดงานหน่วยงานอยู่นะ
ครับ
แล้วมีกบข.ซึ่งก็ต้องหักทุกเดือนอยู่แล้ว
ต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการออมหรือ saving rate ของน้องคนนี้เนี่ย 50% แน่ๆ
ต้อง
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ต้องบอกงี้นะ ถ้าคนออมได้ระดับ 50% โอ้โหเยอะจริง
เยอะจริงเขากินอะไร <laughs>
<laughs> นั่นสิ
เออ
คือผลตอบแทนอาจจะไม่ต้องสูงหวือหวามากก็ได้นะ
ครับ
มันก็อาจจะทำให้เขาไปถึงเป้าหมายได้ด้วยอัตราการออมที่สูง
อืม ครับ
ลองเทียบกันกับว่าคนที่อัตราการออม 10% หาได้100เก็บ10
ครับ
บาท
เออ
อันนี้อาจจะต้องศึกษาหน่อยว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันโตขึ้นไปนะว่าโอ้แต่50มีคุณมากเขา5
ใช่
เท่านะ
ๆใช่
อัตราผลตอบแทนต่ำลงมาหน่อยก็ถือว่าพอใช้ได้
อืม
นะครับแต่ว่า พอมาดูอัตราผลตอบแทนของสหกรณ์ออมทรัพย์ก็ 7.8 เฉลี่ย
ก็โหด
5 ปีย้อนหลังอยู่ที่ 7.8 โหดมากนะ
โหดมากนะพี่ โหดมาก
โหดมากและปันผลถ้าจะไม่ผิดจะไม่มีการเสียภาษีด้วย
เออ ใช่
เยี่ยม
ใช่
แล้วเอามารีอีกถูกไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งอันดับแรกก่อนนะฮะก็คือความเรื่องของการกระจายการลงทุนไปทางอื่นเนี่ย
ครับ
ถ้าอยากจะกระจายจริงๆเนี่ย ใจพี่เนี่ยอยากจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งกระจายแต่ให้เช็คทบทวนเป้าหมายก่อน
เออ
ว่าไอ้ถ้าเราเก็บเงินแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ปลายทางมันได้ตัวเลขที่เราพึงพอใจแล้วคิดว่าเลี้ยงดูตัวเองในวันเกษียณได้ไหม
อืม
พี่ว่าโจทย์นี้สำคัญกว่า
ครับ
การที่แบบเฮ้ยเห็นเขาลงทุนอะไรหวือหวาแล้วอยากจะไปลงทุนบ้างแล้วตัวเองก็บอกว่าเห็นพอร์ตติดลบแล้วก็แบบโอ้
ใจคอไม่ดี
น่าจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นจริตเราอาจจะไม่ตรงกับความเสี่ยงอะนะไม่ตรงกับความเสี่ยงประเภทหุ้นก็ได้
เออ ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะกระจายไปทางอื่นอยากชวนจะทบทวนเป้าหมายหน่อยว่าเฮ้ย
ครับ
ถ้าเราเก็บไปแบบนี้นะแล้วสะสมแบบนี้อัตราผลตอบแทนแบบนี้ทบต้นแบบนี้ปลายทางจะได้เงินประมาณเท่าไหร่
ครับ
แล้วเราพอใจไหม
อืม
ถ้าเราพอใจอยู่ทำงานข้าราชการของเราไป
ครับ
ตัดออมแบบนี้ไป
อืม
ก็ถือว่าโอเค
อืมครับ
นะฮะ ส่วนจะขยับไปตัวอื่นบ้างนะครับอาจจะเพิ่มสลากบ้างไหมเผื่อมีโชค
เอ
หมายถึงสลากออมทรัพย์ไม่ใช่สลากกินแบ่งนะเว้ยนะ
อสนุก <laughs> เออ
สลากออมทรัพย์อะนะ
เออ
นะฮะอาจจะได้
ครับ
หรืออาจจะไปสะสมในรูปทองคำไว้บ้างก็ได้นะก็แบ่งไปเป็นสัดส่วนนิดหน่อยเผื่อจะกระจายความเสี่ยงนั่นก็ได้นะครับ
เออ ครับ ครับ อืม
ส่วนในเรื่องของสหกรณ์ถ้ามีความกังวล เจอเยอะ
อืม
คนที่ฝากสหกรณ์นะฝากเงินกับสหกรณ์หรือซื้อหุ้นสหกรณ์บางทียังไม่เข้าใจเลย เวลาเราฝากเงินเนี่ยเราเป็นเจ้าหนี้นะ
ครับ
ถ้าเกิดเราซื้อหุ้นเราเป็นหุ้นส่วน นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกอย่างนี้ถ้าอัตราเงินปันผลอยู่ที่ 7.8 แสดงว่าที่นี่ปล่อยกู้กันเกิน 7.8 แน่นอน
เออ ใช่
อาจจะ 9% หรือ 10% ว่ากันไป
ครับ
นะครับแต่ก็ 9% 10% ก็ถือว่าไม่สูงนะถ้าต่อปีนะ
ครับ
เมื่อเทียบกับดอกรวมๆประเด็นคืออย่างนี้ถ้าเรากลัวว่าสหกรณ์จะเกิดปัญหาอะไรนะครับแนะนำว่าเวลาเขาประชุม นะเราควรจะศึกษาตัวรายงานการประชุมงบของเขาหน่อยว่าเขาเอาเงินเราไปทำอะไรสหกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะระดมเงินฝากระดมหุ้นแล้วก็เอาไปปล่อยกู้ให้กับสมาชิก
ครับ อืม
บางทีก็ไปให้ สหกรณ์อื่นยืมตังค์
เออ
แล้วก็กินดอกเบี้ย
ครับ
พวกนี้เราไม่ได้เลยครับต้องไล่ติดตามดูว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรผิดปกติหรือเปล่าไปมีค่าใช้จ่ายอะไรผิดปกติไปซื้ออะไรที่เสี่ยงไหม
อืม อา
เวลาเขาจะไปซื้อกองทุนอะไรสหกรณ์ก็ต้องรายงานผลให้กับสมาชิกทราบ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวความเสี่ยงพี่อยากให้น้องคนนี้ติดตามเรื่องนี้จริงๆจังๆว่าเอาเงินเราไปทำอะไรบ้างเงินไปทำอะไรบ้างอ้าวซื้อหุ้นกู้ที่ไหนเนี่ย
อืม
นี่นะครับหุ้นกู้บริษัทพอไหวเว้ยหุ้นกู้บริษัทนี้พอได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องศึกษานิดนึง ไม่งั้นเราก็จะเป็นคนที่ตาบอดแค่ว่าวางเงินแล้วก็หวังว่าจะเอา 7.8 7.8 แต่จริงๆมันมีความเสี่ยงประกอบด้วยนะครับ
ครับ
หรือถ้าอีกอันนึงครับมันมากก็คือเป็นกรรมการไปนะ
โอ้แก้เกมได้โหดมาก
แก้เกมเลยเราจะไม่รู้ว่าเขาคิดทำอะไรเพราะว่า
เออๆ
พี่พูดจริงๆเพราะว่าเคยไปทำงานให้กับหลายๆสหกรณ์ มีสหกรณ์บางอันแต่ไม่ใช่สหกรณ์ออมทรัพย์นะเป็นพวกเครดิตยูเนียนบางที่
ครับ เออๆ
เอาเงินไปทำบ้านจัดสรร
อ้าว
แล้วขายไม่ออก
อ้าว
ตั้งใจจะขายล้านกว่าบาทก็มาลดขายสมาชิก 800,000 อะไรอย่างเงี้ยนี้มันมีความผิดพลาดทางการบริหารจัดการซึ่ง
อา
เราไม่เป็นกรรมการเราก็ต้องติดตาม
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่เราไม่ได้กระจายเงินไปที่อื่นเงินอยู่ที่เดียวผลตอบแทนโอเคเราก็ต้องดูว่าการจัดการตรงนี้มันโอเคไหม
ใช่
นะครับหนี้เสียอะไรเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ข้อ2ที่อยากจะตอบสั้นๆง่ายๆแบบนี้ครับเรื่องการปรับทัศนคติ นะทัศนคติพี่ว่ามันเป็นผลประกอบของ3เรื่อง1ก็คือความรู้
ครับ
ถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องใดมากขึ้น ทัศนคติเราก็จะเปลี่ยนไปได้ ประสบการณ์เราเคยไปคลุกคลีกับการทำงานตรงนี้นะบางทีคนอื่นเขามองจากข้างนอกเอ้ยนี่งานแบบนี้เป็นอะไรยังไงคนที่เข้าไปคลุกก็จะมีทัศนคติอีกแบบนึง
ครับ
สุดท้ายคือความเชื่อ
อืม
นะไอ้ความเชื่อนี่คือเบสิกที่สุดแหละ
ครับ
ถูกฝังหัวมาว่าเรื่องนี้ต้องเป็นแบบนี้เรื่องนี้เป็นแบบนี้หุ้นมันเสี่ยง
อืม
อย่าเข้าไปถูกไหมแต่ถ้าเราเข้าไปมีความรู้
อืม ครับ
ไปศึกษาเรื่องการลงทุนในหุ้นหน่อยไปที่ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้เว็บไซต์เซ็ตก็มีห้องเรียนนักลงทุน
ครับ อืมๆๆ
ไปเรียนทุกวิดีโอให้หมดเลย
ครับ
นะครับจากนั้นพอมีความรู้ปุ๊บ ลองกันเงินก้อนเล็กๆอาจจะเริ่มสัก10,000 บาทก็ได้แล้วเข้ามาลงทุน
เออ ครับ
พอเรามีประสบการณ์เราจะเข้าใจว่าที่เราเคยคิดว่าเรารับความเสี่ยงไม่ได้เฮ้ยจริงๆเรารับได้
ครับ เออ
เรารับได้ประมาณหนึ่ง
ครับ
แบบนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ในฐานะที่เป็นคนที่เก็บออมได้สูสีกับเขาครับโอมครับ
ยอด โอ้โฮ
น้องคนนี้ saving rate 50% ครับเรามาเจอระดับ
ครับผม
90% ครับผมโอมสิริครับ
ครับผม ตัวตอบเลยครับด้วย <laughs>
เป็นพรีเซนเตอร์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะครับผม
เอ อกินลมเป็นอาหารครับ
อ่ะครับผมโอมครับในช่วงวัยครับ
โอ้โฮ ครับผม
สู้ได้สบายครับผม
เท่ากันเลยเกือบใกล้ๆกันเลยผม
ครับผม ครับ
33นี่34เนาะโอ้โฮก็
ครับผม
ชื่นชมเลยครับคืออ่านที่บอกว่า
ครับ
รายได้ที่เหลือนำมาซื้อบ้านครับและดูแลพ่อแม่พี่สาวคือจะบอกพ่อแม่กับพี่สาวว่าโอ้โฮแบบภูมิใจด้วยนะครับ
อืม นะ
ที่แบบโอ้โฮ
น่ารักนะ
ใช่น่ารักมากแล้วก็ระบบระเบียบในเรื่องของผมว่าการทำงานกับการเก็บเงินมันสะท้อนกันนะการทำงานก็น่าจะเป็นระเบียบโอ้โฮเก็บเงินเก่งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับแล้วก็ไล่เรียงเรื่องราวนี่แบบเนาะ
ใช่ไม่
รายละเอียดชัดเจนมาทุกเม็ด
ต้อง มาทุกเม็ดเลยเก็บรายละเอียด
นะครับ
detail ได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คุณผู้ฟังเราหลายคนเริ่มสงสัยครับ
ครับ
พี่โอมครับพี่หนุ่มครับ พี่โอมพี่หนุ่มคะโสดหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs> เออเขียน status มาหน่อยก็ดีนะเผื่อ
นะครับ
The Money Case จะเป็นแบบมีคิวปิดแบบหาคู่ไปด้วย <chuckles>
ถ้าปัญหาเดียวที่จะบอกน้องตอนนี้คือว่าอย่าไปบอกใครเรื่องเงินนะครับ
เออ
เพื่อถ้าต้องการหารักแท้จริงๆแล้วก็นะฮะอย่าไปบอกใครว่ามีเก็บสักขนาดนี้ครับ
<laughs> ครับผม
ครับพี่โอมครับ
เออครับผม
ต่อเลยครับผม
โอเคก็อันดับแรกนะคือเท่าที่โอมดูอะครับพี่โอ้โฮเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนบริหารจัดการได้ดีในเรื่องของเงินและชีวิตนะเพราะดูแบบภาพรวมและที่สำคัญคือไม่มีหนี้กับ2คือ
อืม
ความกังวลของเขาอะคือเรื่อง conservative แต่ผมมองว่า conservative อะ มันไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเท่าไรผมมองว่ามันเป็นสไตล์มากกว่า
อืมอืมอืม เออ
มองว่ามันคือสไตล์แล้วก็
นะ เน้นลงทุนปลอดภัยนะไม่ได้ผิดนะไม่ได้ผิด
ใช่ใช่แล้วก็คน conservative ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนแบบความรู้เรื่องของการลงทุนน้อยนะ
ครับผม
แต่เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของ การลงกับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำมากแค่นั้นเอง
ในมุมนึงอาจจะเป็นว่าเขาเข้าใจไงว่าตัวเองรับแบบนี้ได้ก็อยู่กับแบบนี้
เขาเข้าใจ ใช่ ใช่ครับเพราะถ้าเรา
นะ
track ดูดีๆเนี่ยผมว่าเขารู้เรื่องพวก mechanic เรื่องสหกรณ์เนาะแล้วก็เรื่องของกบขเรื่องอะไรเงี้ยเขามีลงนู่นลงนี่ลงนั่นอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ อืม
เริ่มเอาเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นมาใช้กับตรงนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเจ๋งมากที่เอาเงินปันผลมา reinvest เนี่ยสุดยอดมาก
ใช่ครับเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆเขาก็เป็นคนมีความรู้นะแต่แค่เป็น
ครับ
framework ความรู้ในเรื่องของการลงทุนแนว conservative เท่านั้นแหละแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไปเจอข่าวที่มันสั่นคลอนอย่างเช่นแบบว่าถ้าย้อนกลับไปปีก่อนจะมีข่าวใหญ่เรื่องของสหกรณ์
อืม อา
นั่นใช่ไหมครับ
นะครับที่ไปลงทุนกับบริษัทบางบริษัทแล้วมีปัญหา
เออ ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วโอ้โฮจำนวนเงินมูลค่าหลายร้อยล้านมากแล้วส่งผลกระทบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็คงอาจจะแบบว่าเฮ้ยกลัวว่าแบบใช่กังวลอะไรอย่างเงี้ยว่า
กังวล อืมๆ
เราควรจะมี การกระจายความเสี่ยงไปที่อื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็มีพวกสินทรัพย์ลักษณะลงทุนที่มีความเสี่ยงไม่สูงมีอยู่พอสมควรเหมือนกันอะไรพวกเนี้ยก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะนอกเหนือจากตัวสหกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ครับ
ส่วนเรื่องตัวทัศนคติ ผมว่าจริงๆเขาเป็นอ่านแล้วรู้สึกว่าก็ดูเป็นคนใฝ่รู้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ดูเป็นคน มีระเบียบในชีวิตอยู่พอสมควรน่ะเอออะไรอย่างเงี้ยคือที่บอกว่ายอมรับว่าเป็นคน
อืม
หัวโบราณกับอยู่ใน comfort zone อะไรเงี้ยเอาจริงๆมองอีกแง่มุมหนึ่งก็รู้สึกว่า เป็นแง่มุมหนึ่งที่ควรอยู่นะไอ้เรื่อง comfort zone น่ะหมายความว่าโดยเฉพาะเรื่องของแบบสภาพเศรษฐกิจแบบนี้
เออ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเป็นเรื่องการเงินพี่ว่าเราอยู่ใน comfort zone ดีอยู่แล้วนะ
เออดีอยู่แล้ว
คนเราควรจะอยู่การเงินคนเราควรจะอยู่ใน comfort zone
เออ
ไม่ควรอยู่ในดิ้นรนโซนนะ
<laughs>
ตะเกียกตะกายโซนอย่างเงี้ยไม่ควร
เออๆ
แต่ไอ้ comfort zone ที่หมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันจะต้องนะ
ครับ อืม
คุณกำลังทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะอยากจะไปเป็นผู้ประกอบการอันนี้คือการกระโดดออกจาก
เออ
comfort zone ไปเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องการเงินถ้ามันเป็นระเบียบมันเข้าที่เข้าทางสบายใจนอนหลับฝันดีก็อาจจะไม่เสียหาย
อืม เออครับผมใช่แล้วก็ที่เขาเขียนว่าไม่ค่อยกล้ารับความเสี่ยงอื่นๆเท่าไร
นะครับผม
คืออ่านข้อ2เหมือนจริงๆเขาเป็นคนเข้าใจตัวเองอยู่แล้วนะแต่แค่เหมือนรอคนตอกย้ำว่า
ครับ
เฮ้ยไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเขากำลังพลาดโอกาสอะไรอื่นๆหรือเปล่า
อื
เออจริงๆเท่าที่ผมอ่านคือผมรู้สึกว่าเป็นคนไม่ค่อยกล้ารับความเสี่ยงจริงๆก็คือเหมือนว่าถ้ารู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนสไตล์เนี้ย
ม อืม
ก็ keep ไว้แล้วก็อาจจะต้องลองหาเขาเรียกว่าอะไรนะทรัพย์สินตัวอื่นที่มันรู้สึกว่ามัน match กับ
ค่อยๆปรับเพิ่มไป
เอาค่อยๆปรับเพิ่มไปอะไรอย่างเงี้ยเออจะดีกว่าแล้วก็อย่างเช่นแบบว่าไอ้พวกแบบลงทุนอยู่แล้วอัตราผลตอบแทนแบบ 7.8% เนี่ยสู้กองทุนแบบ
สบายๆ
สบายๆดีๆได้เลยนะพี่อะไรอย่างเงี้ย
นะถือว่าไม่ได้แย่เลยอยู่ในเกณฑ์ดีเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ๆ
เราอาจจะไม่ต้องออกมาตะเกียกตะกายโซนก็ได้นะครับผมอาจจะยุ่งยากเกินไปนะเพราะฉะนั้น
ต้องถูกต้อง
ลองดูนะแต่อันนึงที่จะชวนคือเอาละการเงินหลายๆอย่างมันเข้าที่เข้าทางนี่ต้องจัดว่าเข้าที่เข้าทางมาก
อืม ครับ เข้าที่เข้าทางมากๆอืม
ที่เหลือก็ลองแบ่งเวลา เราอาจจะ balance นะทัศนคติเราเนี่ยเราจะได้เริ่ม balance ความเชื่อเก่าๆ
ครับ
กับความรู้ใหม่ๆ
เออ
และประสบการณ์ใหม่ๆมันต้องมา
เอามา blend หน่อย
blend หน่อยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันอาจจะไม่ต้องไปที่หุ้นทันที มันอาจจะมาที่กองทุนอสังหาก่อนไหม
เออ เออ
ซึ่งมันเป็นเก็บเป็นค่าเช่าแล้วก็ได้เงินปันผลมาต่อเนื่อง
ครับ ค่อยๆแตะไปก็ได้
มันอาจจะดีกว่าการที่มีความผันผวนทางราคาสูง
ใช่
เพราะฉะนั้น
ใช่
เหลือแค่นะครับหาความรู้ใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆ
อืม
ภายใต้ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ นะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ๆเออก็ถ้าจะไปกระโดดไปแบบว่าโอ้โฮตลาดหุ้นเลย <chuckles> เขาก็เขียนว่าเห็นเปลี่ยนเป็นสีแดงสีเขียวเดี๋ยวช็อกจับหัวใจแน่นจับหัวใจแน่นนะครับ
นะ ครับผม จับหัวใจแน่นๆจับหัวใจแน่นๆนะครับอาจจะไม่ไหวนะครับ
ใช่ครับเออก็ค่อยๆแบบที่พี่หนุ่มบอกก็ได้ครับเออค่อยๆแตะอย่างเช่นแบบว่าลองกองทุนหน่อยระดับความเสี่ยงอาจจะไล่แบบ2
ครับผม
3 4 5 6อะไรกันก็ว่ากันไปค่อยๆไล่ระดับไป
เหมือนเอามือแตะค่อยๆของร้อนนะทนได้
<laughs> test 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 test
ทนได้ว้าวร้อนอะไรเงี้ยนะ
test ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ที่สำคัญคือแบบโอ้โฮชื่นชมในเรื่อง <tsk> มุมเรื่องการออมนี่สุดยอดมากเลยอะ
ครับผม
คือจริงๆอยากรู้มากเลยนะว่า 34,000เนี่ยตัดไปลง 15,000เหลือเท่าไรนะพี่เหมือนเหลือสักหมื่นเท่าไร
19,000ไง
19,000
แล้วยังมีกบข.อีก
เออคืออยากรู้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยใช้ชีวิต ยังไงกินอยู่อะไรยังไงบ้างเพราะว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าหลายครั้งที่เวลาเขียนมาในเรื่องของว่ามีเงินเดือนก้อนเท่านี้ตัดออมไปแบบเกือบ50%มีตัดไปอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ย นอกเหนือจากไอ้เรื่องการออมที่เราสนใจเราอยากรู้ไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะ
นะ
เออว่าแบบ
เขากินใช้ยังไงแต่อันนี้เขาเล่าว่าเขาอยู่ต่างจังหวัด
ใช้ชีวิตไง
นะก็ไม่แน่อาจจะมีสวนมีนะ
เออก็อาจจะแบบ
อาจจะมีผักเผือกกินได้สบายอะไรเงี้ยนะครับดีเหมือนกันนะ
เออ ออร์แกนิกไง <chuckles> ชีวิตออร์แกนิก <laughs> เออเออ
ย้ายเลยไหมย้ายเลยไหมเรานะ ดูประหยัดดีจังเลยนะครับแล้วก็ดู
ครับผม
จากเนื้อเรื่องที่เขียนมาไม่ได้ดูมีความทุกข์มีอะไรเลย
อืม
นะครับน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ดีๆที่เหมือนคล้ายที่โอมว่านะครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้ามีในครั้งหน้าแบบนี้เล่าไลฟ์สไตล์มานิดนึง
อา
นะครับ
จะดีมากเลย
ตอน
เผื่อชวนเราไปเที่ยวด้วยเราจะเผื่อแบบเราไปจังหวัดที่คุณอยู่
ครับผม อันนี้มีผลประโยชน์ทับซ้อน
<laughs>
นะฮะอะไรอย่างนี้นะครับ
เออๆ
ตื่นเช้ามาผมก็ประมาณ 5:00 ครับผม
โอ้โฮ
ก็วิทน้ำจากท้องร่องรดผักนะครับผมจากนั้นก็อาบน้ำแต่งตัว
โอ้โฮ ครับผม
นะครับกินอาหารเช้า
อื้อฮือ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน
โอ๊
นี่
ย แม่
นะอะไรแบบนี้เราก็อยากได้ข้อมูลแบบนี้ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นมุมมองที่
ครับ
ทำให้เราเห็นว่าชีวิตที่หลากหลายและแตกต่างก็สามารถมีผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีแบบเดียวกันแล้วก็แบบที่แต่ละคนพึงพอใจได้
อืม ครับ
นะครับก็หยิบมาเล่าให้พวกเราฟังกันบ้างนะครับนอกเหนือจากข้อมูลทางการเงิน
อืม
นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนมากๆเลยนะครับ
ครับผม ครับ
และนี่คือรายการ The Money Case by The Money Coach นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการติดตามนะครับทุกช่องทางของ Podcast ฟังเราได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify JOOX
อืม
Blockdit
ยูทูบ
SoundCloud นะฮะฟังได้หมดเลยที่ไหนที่มี
อา ครับ
Podcast นะครับไปตรงที่ top hit นะครับว่านะคนเขาฮิตกัน
เจอไหมเจอ <laughs> อาเจอเจอเจอต้องเจอต้องเจอ
เจอ <laughs> ปูมันตั้งเยอะไม่เจอได้ยังไงล่ะ มันต้องเจอเราสิฮะนะครับผมนะแล้วก็ได้คุยเรื่องราวการเงินกันนะครับย้ำนะครับเงินไม่ได้ส่วนสำคัญที่สุดของชีวิตแต่น่าจะเป็นสิ่งที่สนับสนุนให้ชีวิตมีความสุขได้นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเงินที่ดีจะทำให้คุณมีความสุขนะครับก็ขอได้ความขอบคุณจาก The Money Case by The Money Coach สัปดาห์นี้ผมก็โอมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ